ถ้ำคีตัมหากได้ลองค้นหาคำนี้มักจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดต่อจากไวรัสที่ชื่อว่าไวรัสมาบวก ซึ่งเป็นไวรัสพี่น้องกับอีโบลา แต่มาบวกในถ้ำเป็นสายพันธุ์ที่นักวิจัยยังไม่สามารถตรวจสอบให้แน่ชัดได้ กับอีกสิ่งก็คือช้างที่เข้าไปในถ้ำเพื่อเลียเกลือที่มีอยู่มากมายในถ้ำคีตัม ความจริงแล้วถ้ำแห่งนี้ค่อนข้างสวยงาม แต่ก็มีอันตรายมากเช่นกัน เพราะมันเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลายชนิด ทั้งช้าง ควายป่า เสือดาว ละมั่ง ไฮยีน่า และอื่นๆ สัตว์ป่าพวกนี้จะแวะเวียนเข้ามาในถ้ำทั้งเพื่อเกลือที่อยู่ในถ้ำหรือเพื่อดักรอเหยื่อของมัน แต่สิ่งที่อันตรายสำหรับมนุษย์ก็คือโรคติดต่อที่อันตรายถึงตาย ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ มีถ้ำหลายแห่งที่ตั้งอยู่บนภูเขาเอลกอน ซึ่งอยู่บริเวณชายแดนเคนยาและยูกันดา แต่ดูเหมือนว่าถ้ำเคตันจะมีชื่อเสียงมากที่สุด มันทอดตัวเข้าไปในภูเขาลึกประมาณ 200 เมตร ผนังของถ้ำคีตัมเต็มไปด้วยเกลือ และยังมีเครื่องหมายแปลกๆมากมาย คาดว่าในอดีตเคยมีการค้นหาทองหรือเพชรภายในถ้ำ ทุกคืนในถ้ำแห่งนี้จะมีสัตว์ต่างๆ เดินเข้ามาเพื่อเลียเกลือตามผนังถ้ำ โดยเฉพาะช้างขนาดใหญ่จะมีเข้ามามากเป็นพิเศษ จนถ้ำถูกเรียกว่าถ้ำช้าง ส่วนสาเหตุที่ช้างเข้ามามากมายก็เพราะว่าช้างมีความต้องการแร่ธาตุจำนวนมาก ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันสุขภาพดี โดยปกติแล้วพวกมันจะได้จากดินหรือพืชพันธุ์ในป่า แต่เพราะบริเวณถ้ำมีปริมาณน้ำฝนต่อปีที่เยอะมาก จึงทำให้ดินและพืชพันธุ์ขาดแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับช้าง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกมันพยายามค้นหาแร่ธาตุจนมาพบเข้ากับถ้ำที่เต็มไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม และโซเดียม และจากการศึกษาก็พบว่าช้างหนึ่งตัวจะขุดกินดินและหินในถ้ำได้มากถึง 20 กิโลกรัมในคืนเดียว ชื่อเสียงที่มากกว่าการเป็นถ้ำช้าง จริงอยู่ว่าสัตว์ป่าอาจทำให้ถ้ำแห่งนี้อันตราย แต่สิ่งที่อันตรายจริงๆ คือการที่มันเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อไวรัสมรณะที่ชื่อว่าไวรัสมาบวก ความจริงเชื้อชนิดนี้ร้ายแรงมาก และยังคล้ายกับไวรัสอีโบลา มันถูกพบในปี พ.ศ. 2523 จากการที่นักท่องเที่ยวติดเชื้อมาจากถ้ำ เคสการตายของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส เขามีอาการหลังจากออกจากถ้ำได้1สัปดาห์ อาการของเขาคือ ปวดหัว มีไข้และอาเจียน จากนั้นก็เลือดออกทางจมูกไม่หยุด เขาถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ก็สายเกินไป เขาอาเจียนเป็นเลือดจำนวนมาก หมดสติ และเลือดก็เริ่มออกจากทุกช่องทางจนเสียชีวิตในที่สุด จากนั้นในช่วงปี พ.ศ. 2530 เป็นเด็กชายชาวเดนมาร์กอายุ 15 ปีก็ล้มป่วยและเสียชีวิตหลังจากไปเยี่ยมชมถ้ำแห่งนี้ หลังจากนั้นในปี พ.ศ.
2531 สหรัฐและเคนยาก็ส่งทีมงานเข้าไปในถ้ำเพื่อค้นหาที่มาของไวรัสชนิดนี้ พวกเขาใช้ชุดไบโอสูทและเก็บตัวอย่างจากทุกสิ่งที่พบในถ้ำไม่ว่าจะเป็นค้างคาว นก แมลง ขี้ค้างคาว ขี้ช้าง เมือกที่ผนังถ้ำแต่สุดท้ายก็ไม่พบอะไรเลย จน 20 ปีต่อมาก็มีรายงานไวรัสมาบวกไม่ทราบสายพันธุ์ ก็ถูกค้นพบอีกครั้ง ที่ถ้ำคิตากะในยูกันดา ซึ่งเป็นการระบาดในคนงานเหมืองท้องถิ่น จากนั้นนักวิจัยจึงตรวจสอบพบไวรัสในค้างคาวผลไม้อียิปต์ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวที่พบในถ้ำคีตัม และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ข้อมูลพิสูจน์ว่าค้างคาวผลไม้เป็นแหล่งสะสมไวรัสที่สำคัญชนิดหนึ่ง แน่นอนว่าพวกมันเป็นพาหะนำโรคอีกด้วย และในตอนนี้นักวิจัยคาดว่า 5% ของฝูงสัตว์ 100,000 ตัวที่คิตากะและคีตัมติดเชื้อไวรัสมาบวก จนถึงทุกวันนี้นักวิจัยยังไม่แน่ใจเลยว่าเชื้ออีโบลาและมาบวก สายพันธุ์ที่กำลังคุกคามแอฟริกาตะวันตก สามารถแพร่เข้าสู่มนุษย์ได้อย่างไร และทั้งอีโบลาและมาบวกซึ่งเป็นพี่น้องกัน ก็ลึกลับพอๆกับความไร้กาจของมันสำหรับไวรัสมาบวกที่ติดต่อมนุษย์ได้ถูกพบครั้งแรกในปีพ.ศ. 2510 โดยมีจุดเริ่มต้นที่ห้องปฏิบัติการ 3 แห่ง ในเมืองบาบูกและแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมัน เป็นเหตุให้มีผู้ติดเชื้อ 31 คนและเสียชีวิต 7 คน นี่แสดงให้เห็นว่าเชื้อไวรัสสามารถระบาดออกจากห้องทดลองได้ ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าไวรัสมาบวกเป็นโรคความรุนแรงสูงที่มีอัตราเสียชีวิตเกิน 50% มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับไวรัสอีโบลา มีบันทึกการระบาด 17 ครั้ง ครั้งที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือ ในประเทศแองโกลา มีผู้ติดเชื้อ 374 คน เสียชีวิต 329 คน คิดเป็นอัตราการเสียชีวิต 90% การระบาดครั้งล่าสุดคือปีพ.ศ. 2566 ในประเทศแทนซาเนียมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 5 คน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องถ้ำแห่งไวรัสคีตัมต้นกำเนิดเชื้อไวรัสมรณะที่ยังไม่เข้าใจ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย